พามาชม ห้องคาเฟ่ติดแม่น้ำบางปะกงนะคะ รอบๆห้องเขาก็จะจัดไว้ให้เรานั่งหรือมาชมหรือนั่งดื่มกาแฟ ก็จะสวยงามอยู่นะคะ ราบรื่น อันนี้เป็นบ่อเลี้ยงปลาคาร์ฟนะคะ บ่อเลี้ยงปลาคาร์ฟ ก็รอบๆบ่อก็จะ มีต้นไม้สวยงาม เขียวชอุ่มเย็นตานะคะ แต่วันนี้ลมแรงนะ ลมแรงมากนะคะ รอบๆห้อง อาหารเขานะคะ เห็นไหมลมแรงมาก พัด ต้นไม้ปลิวปลิวเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ทุกกระถางที่รอบๆเนี่ยจะงามหมดนะคะ เขาดูแลดี สวย ร่มรื่นตานะคะ อันนี้ทางเดินเข้ามาจากลานจอดรถนะ ยายการถอยมาถ่ายให้ดู นะคะ ตอนเดินเข้ามาไม่ได้เดินมาตรงนี้ เดินเข้าไปในห้อง เออตรงหน้า โรงที่พักเลย อันนี้เป็นในห้องคาเฟ่นะคะ มีกาแฟ มีอาหารตามสั่งอะไรของเขา เป็นห้องอาหารของที่พักที่นี่เลย โรงแรมนี่เลยนะคะ ก็ สะอาด โล่ง นะคะ สบาย จัดได้ห่าง คือป้องกันโรคไปในตัวด้วยนะคะ มาที่นี่ไม่ต้องกลัวว่าจะมีติดโควิด <laughs> เนาะ ก็มากันได้เลยนะคะ ติดแม่น้ำด้วยเนาะ สดชื่นนะคะ ยายการก็เมื่อกี้ลมแรงยายการก็เข้ามาถ่ายในห้อง เนาะ ถ่ายในห้องออกไปให้ดู แล้วเดี๋ยว ยายการจะ พาออกไปดูตะวัน พระอาทิตย์ตกดินอีกทีนะคะ พระอาทิตย์กำลังจะตกดินนี่ไง เห็นไหมฮะ พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน ที่เหลืองๆก็คือดวงพระอาทิตย์นะคะ แต่ถ่ายออกไป ไอ้ที่ที่ยาวข้างล่างก็คือสะท้อนจากน้ำนะคะ เนาะ สวย ถ้ามัน ยืนตรงนี้ขณะที่เรา ไม่ดูรูปก็เย็น